อ้าวสบายดี มาแต่ไส
มาแต่ไทย
มาแต่ให้บ่ ได้ไปสั่งเมื่อกิน เออเอาว่าขนมนี่ เออถ่าแป๊บหนึ่งเด้อถ่าเอาเด้อ ถ่าแป๊บหนึ่งเด้อถ่าเอาขนมเด้อ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง หมู่เพื่อนกันเบิดสุขู่สู่คนเด้อเนาะ เอามาพบมาพ่อกับบ่าวจันตอนเที่ยงเที่ยงพี่น้องเนาะมื้อนี้ เอา พบพ่อกันมื้อนี้จักอยู่บ้านอีหยังเกาะพี่น้องเอ้ย
บ้านตำรวจ
โอ้บ้านตำรวง อืมโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเออมาเบิ่งก่อนใช้รถล่างกับบ่ค่อยลายปานใดดอกทางนี้เนาะ <laughs> เออบอกว่าคำลูกเจ้าไปเลยบ่
เออ
โอ้คือลูกลาย
นี่ล้าน
อ๋อหลานผู้น้อยตัวนี้เนาะ
เออ
อันนี้ลูกเจ้า
เออลูกสิ
หนึ่งสองสามสี่ อ่าส่งกบนางพังผู้บังคับ <laughs> มาแต่ใส่ก็ผู้ว่าลงมาแต่ผู้คุณบ่
เออ
อ่าได้ไปสั่งมากินกินข้าวแล้ว
ยัง
ยังไม่ได้กินข้าวอยู่
เออ
อ่าโต้พี่ครับ
บ่มีอาหาร
เออ มีอาหาร เออหมอนังล่าเพิ่นไม่ได้เข้าโรงเรียนบ่ซะ
ว่า
เพิ่นไม่ได้เข้าเนาะ
เออ
อืมพ่อน้องน้อยเพิ่นได้ไปไสซะ
ได้ให้เลย
อืมแต่ทางให้
เออ
อืมเดี๋ยวอองพากันอองลงมาแต่ผู้ผู้พี่น้องเลยหนาวซ้ำเนาะ อันนี้ลูกกกบ่
เออ
บ่บางคำชื่อนี่ได้เจ้าน่ะ
อ่ะฮะ
บ่ ชื่อนี่ไรก็
อ่ะฮะ
อาฮัก เอ
เออ
อได้กับผู้เสื้อแดงนี่เนาะ
เดี๋ยวละน้อย
ชื่อนี่ได้น้องละเจ้า
ละน้อย
หลาน้อย
เออ
เออแล้วก็หมอนี่บ่นี่
เฮ้ย กระเทย
กระเทย <laughs> สื่อกระเทยเนาะโอ้สื่อเท่แท้สื่อกระเทยเออหมอกบนางพังนี่เด้ซะ
ติงติง ร้านนี่เล็กติง
เล็งเต็ง น้องเล็งเต็ง หมอถึงอยู่อองได้ซะ
อากู
อาโกมโอ้ย สื่อแต่ละคนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งหากันน้ำหลังเจ้ามีหยังกันน่ะ
ฮะ
มีหยังก็น้ำหลังอ๋อเป็นภาพ น้ำกระเบิดเลย โอ้ยกินน้ำในไสซะนี่เอาบ่น้ำน้องละกินบ่น้ำ
อ้าว
อืมเบิ่งเบิ่งครับพี่น้องพี่ เข้าแล้วเนาะ เออมันก็กระแรงกระยางน้อยเจ้าเบิ่งเยอะหั่นล่ะมีไปสั่ง
หน้าไหม
โอ้มีหน่อไม้อันนี้เนาะ อ๋อหน่อไม้พี่น้องเอ้ย พอได้แกงเนาะหน่อไม้ยังอันนี้ เอิ้นหน่อไม้
นี่น้ำใหม่ก็เลยเรารัก
โอ้
น้ำใหม่
หน่อไม้มันขึ้นน้ำพุน้ำหยังนี่บ่ เอิ้นหน่อไม้หยังก็ บ่จักบ่เออหน่อไม้หน่อไม้ไผ่หน่อไม้นี่แหละเนาะหน่อไม้บงหน่อไม้อันนี้แหละพี่น้องเอ้ยหน่อไม้กระสะเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะอืมโดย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 ไปสามารถเบิ่งน้ำหลังรถพี่กินอยู่บ่ขนม
กิน
เออมาพี่มาพี่ใช่ไหมเออถามได้ซื้อน้องน้อยเพิ่นซื้อเจ้าได้ซะ
นั่งชื่อจะค่อยนี่ก้อย
ซื้อก้อย
เออ
เออนางก้อยเนาะโอ้โดยพี่น้องเอ้ยเออซื้อนางก้อยอันเดียวอันประจันนิบไม้เจ้าหน่อยเด้อหน่อยนึงเนาะเออซื้อนางก้อยอยู่จักปีแหละ
บ่ฮู้จัก เออ
บ่ฮู้จักอายุ
เออ
ฮู้จักแต่เอาลูกอย่างเดียวเนาะ <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังสมาพี่บัดนี้เนาะเอาอยู่บ่เสื้อผ้าใส่
<laughs> อ้าว
อืมนี่เอ่อทางบ่จันกำลังสิมุ่งหน้าไปบ้านพูนบางมี่ยังอีกไกลเติบได้เนาะ
เออ
ยังไกลอยู่
เออ
เอ่อเดี๋ยวเฮาสิแบ่งให้นำเด้อ
เออ
เอาเมื่อใส่เนาะเอาบ่นั่นแหละ
<laughs> อ้าว
เออใครก็อย่างหาซอยหากินเนาะ <laughs> เออโดยลูกสี่คนแหละโอ้ลูกหลายแท้
<laughs> เออ <laughs>
บ่ข้าวเลี้ยงเอ่อข้าวอันอ่าเลี้ยงเกลือเพิ่นกุ้มอยู่บ่
บ่กุม
อืมข้าวเจ้าก็เฮ็ดให้เฮ็ดนาอยู่บ่ขอโทษเด้อ
เฮ็ดให้
เฮ็ดแต่ให้เนาะ
อืม
นาบ่ได้เฮ็ดมันบ่มีพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เฮ็ดนา
ได้จักสอบปีนี้
ได้แต่ก็สิบกระสอบแหล้ว
อ๋อได้สิบสอบ
เออ
อ้าวมันก็บ่พอกินแล้วเนาะ
เออ
ลูกเป็นหลายบ่ <laughs> เอ
<laughs>
อเอาเอาซะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจังมาถามเพิ่นคืนใหม่เอ่อบ่พอกินเบิ่งสิเอาข้าวให้นำเด้อซะเด้อ
เออ
อืมเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยอึบข้าวบ่จันก็เอาปะไว้เทิงพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึงเด้อ
เออ เออ
เอาบ่บุญสบายดี <laughs> มากันสองคนพี่น้องเอ้ยเอ่อมาสี่เนาะแต่ว่าบ่เตียงเพิ่น
<laughs>
เอ่ออยู่ข้างหลังผู้พี่น้องเอ้ยเนาะเอากราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเบิดสุขุสู่คนเนาะอ่ามาเบิ่งก่อนพี่น้องเอาเข้าให้น้องน้อยเพิ่นก่อนอ่าลงมาแต่ผู้แต่ผาพี่น้องเอ้ย <laughs>
เออ นี่หลาน ลูกสี่คน
อ่า
<laughs> ลูกสี่
ลูกสี่หมู่นี่หลานหมู่นี่เนาะ
อันนี้หลาน เออ
เอาเข้าให้ซองกระสอบมันสิบ่นักเจ้าบ่นักได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
เอาอยู่เนาะนักก็เอาเนาะ
ขอบใจเด้อ
โดยเอาเอาวางนี่ก่อน
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวเอาขนมให้ยังให้น้องน้อยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้เบิ่งก่อนนะนี่เสื้อผ้าแพรได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเอาถุงตัวน้อยเนาะให้เนาะ
เออ
พอจะได้เอาเมื่อเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> อืม อันนี้ก่อน
ได้ยังที่ไหนได้กันยังนะ
อาบัก
ยังนะ
น้ำไม้
หน่อไม้บ่นี่นะ
เออ
หน่อไม้
แม่นบ่หน่อไม้
เออเอาเอาอีกคนคือลายแท้หมอนี่ไผซะ
บ้านนี่แหละ
อ่า คนในบ้านนี่บ่
เออ
โอ้มามามาซะพี่น้องเอ้ย
อันนั้นให้ไป
เออโอเค
ขอบใจเด้อ
เอาน้องละ หนูมือเอาเด้อหนูมือเอาหนูมือเอา
เอาหนุ่มมือตาอย่างงี้ขอบใจ
เอ อเดี๋ยวอ่ะ เนาะ
ขอบใจเด้อ
เออปั่นกันเด้อปั่นกันเด้อ
เอ้ย
เอาครับ <laughs> จ้าจ้า
ขอบใจไป
เนาะเอ
ขอบใจ
อ โดยพี่น้องเอ้ย
ฮะ
<laughs> เบิ่งก่อน
น้ำอะไร
อืม เออเอาอยู่บ่แตง
เอา
อืมเอาแตงมาตำกินเด้อ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยซื้อแตงนะมันน่ะน้องอันนั้นเพิ่นมาว่านนี่เนาะ
ใจเด้อ เจ้ากันตั้งยังเออ
เออพี่น้องอันนี้ เอา เอา
เอาไอ้
โอ้สบายดีเอ้ยทางไหน
สบายดี
มาแต่ผู้แต่พาคือกันบ่ เออเอา
มา ไปหาพื้น
แตงมากินเด้อ เออเอานี่น้องละใส่คือตาเจ้า <laughs> เออซื้อน้ำน้องผู้นั้นน่ะก็มาให้ผู้นี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
อืมเอาอันใดเด้บาดนี้ให้เพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งคือ สมลุกปุ๊กปิ๊กแท้นี่เนาะ
เจ้าตั้งกระดังอ้อยอ่ะ
อืม
เยอะ
ก่อน ถึงจอยนึงพี่น้องเอ้ย
น่าเหปะปะเขียนมาโกร่างโลก
ครับ
กระดังอะไรเลียละตะที
เด้อขออนุญาตแกะนี่ก่อนแป๊บนึงพี่น้องเอ้ย
เลือลานตรังเลย
sao on hay
บาเป้ามา
เออ
น้องบ่ครับ น้องจะบ่
อืม โอ้ยเอาเอ้ยเพิ่นลูกบ่
อันนี้ลูก
เอ อเอาอันนี้เข่าเด้อ
เออ
เข่าห้าห้า
ใจ ไป
ใจ
โล เอามาหนึ่งกินเนาะข้าวเหนียวเด้อ <laughs>
ใจใจ
โอ้โห โอ้พี่น้องเอ้ย โมเมนต์น้อยเด้เนาะ
มีข้าวกิน
เขากินบ่
เออ
อืม ใช้ใช้เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เอาตัวนี้แหละทรงสิมีส่งเล็กน้อยเสื้อเล็กน้อย อ๊บ
อืม
เจ้าเสียเมื่อได้ได้สบัดนี้เนาะ
เอ้ย
เลือกเบิ่งเด้อ
เออ
ปั่นกันปั่นกัน
อาจุ
อ๊บ
อันนั้นให้ได้จูได้ไหนได้
อืม เออเลือกเบิ่งเอ้ย
เออจูได้จะได้
อ้าวให้เรียก
เออแจกตาม
นายเรียกอะไรเลยเนาะ
อ่าข้างถนนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ้าว
เออ
ตอนนี้ก็บืนขึ้นผู้ขึ้นมาแต่พ่อเอ่อทางเอ้ยเพิ่น
อะไรอะไร
อืมมาแต่ผู้แต่พาว่าซั่น
ยั่วแกะต่อยกายั่วคือ
สนิมัง
เออเอามาซักแล้วก็ ใส่เนาะ
เออ
เออ
มันหนาว มามาครับมา
อืม
เล่นเต้นเต้นมันไปกันเลย
เออหักก็ยบเลย
เนาะ
ให้เออ
หัก
บ้านตำหลวงพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะเมืองนอง
เรา กวยลูกยาง กวยเวียโลตัวเรือเอ็ดลู
<laughs>
เวียลายมือ
น่ะน่ะเดจูไอ้
เออ เรียกเอาเด้อเอาเด้อ
หมอน้อยนี่ได้เลยได้เนาะ
แม่น
เนาะได้แล้วว่า
ใช่ไหมครับเบิ่งอยู่เจ้า โอ้เมื่อใส่เด้อ
อามาเอาเทื่อในดาอยู่คือใน
นี่ทรงผมเนาะ คักดีพี่น้องเลย
ทะเลอ่าวนี่
ลบดังพัง
ผมลองพัง
นี่ช่องกี่แปะแม่ยังพืช
<laughs>
พืชกี่ก้อนนี่เลย
เด้อเด้อเอา แจกความสุขแจกกันเอ่อความสุขเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
ทะเลเกียหังไอ้เจ้า
นี่
เอ่อเรียกเอาเด้อเมื่อใส่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เออ
เอ่อไล่เบิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
กัน
เอาเมื่อผักอัน
เออ
ญาติผักพี่ผักน้องน้ำเด้อ
ไอ้ด้าเยอะเจ้า
เออ
เอ้อ เอาเมื่อเทือนก็ยังใส่น้องล่ะเก็บเอารถ
ห้ามเยอะหาย
เออ
อืม
กระ
ในดามตุเครื่องนี่
เออโต บ่มีบ่มีถุงให้เพิ่นซ้ำเนาะ
ไปกันในล่า เอ็น
เพิ่นอุ้มเมื่อไปซี่เลยแหละครับเอ้ย
เออ
บ้านบ่ได้ไกลหรอกว่านี่เนาะ
เออ
นี่มะ
นี่บ่บ้านผ่านมานี่บ่
เออบ้านตำรวงเลย
อ๋อบ้านตำหลวงพี่น้องเอ้ย
นี่
เออ มาหาฮัก อันเพิ่นเอิ้นว่าหยังเกาะนี่เนาะ
นี่มะ
หน่อไม้
นี่ไอ้ดอน
เออหน่อเหล้าเนาะ
เอ่อหญ้าที่เพิ่นเฮ็ดพลอยหั้นเด้
เออ
ก็ได้เอามาหามื้อแกงกินน้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> เออเอาเรียกเอาเรียกเอา
นี่ไอ้ดอนนี่
โอ้
อ่ะเลยฮะ
แม่ล้อแล้วกันนี่ไอออน
เป็นเสื้อเด้อ
ตาเอ็ดลำเปียโท
แม่ปืนไปฮับ
ให้เอาเลย
โอ้จะกันตาร์เลย
นี่ฮะนี่
Con con lagi.
เลย
เอ็ดอันนี้ฮะ
Đây là nhà cà phê là nơi
โอ้
และ
โอ้หมอน้อยนี่ได้เสื้องามแท้นี่ เนาะมาใส่เบิ่งอยู่เจ้าฮะสวมเบิ่งอยู่
Tập
ซบซบซบ
นี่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 
เอิ้นซบบ่
เกอดา
ซบเบิ่ง ได้อยู่บ่ครับ
นี่นี่
โอ้มันอยากน้อยอยู่เลยเนาะเอาเอามือให้น้องเจ้านุ่งซะเด้อ
ขอบใจเด้
เอองามงามนี่พี่น้องเอ้ย
อ
ใจ
นี่นี่เจาะเนี่ยนี่เกอดาเนี่ยล้านอาได้
เอออ่ะ เออเก็บไว้ <laughs> เออเอาเบิดนั่นแหละลูกละ เออเอาธงยางมันเอาเด้อบัดนี้
เออ
เอาใส่ อืม
เจาะเลือด
เก็บเอาเลือกเอาปันกันเนาะ
เจาะไหน
<laughs> เออเตอ
Này
เออ
เจ็ดกะอยู่ยาว
อืมผู้เอ้ยนั่นเพิ่นก็เสื้อสะขาดพี่น้องเอ้ยเสื้อเรา
เออ
เนาะเสื้อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
อ่ะเนี่ยเจาะไหนมาเจาะไหนอันจะให้
เออ เออเอาใส่เอาใส่เดี๋ยวนะเอานี่ขึ้นก่อน
เออ ในเจาะไหน
เออ เออเอาเมื่อเอาเมื่อ
ยัดกากะยาก
<laughs> เออฮุบใส่นี่แหละเบรกเมื่อบัดนี้เนาะ
เออ
อื
Về on
เอ็ด เนี่ย
ม
tua về
เชื่อมาออนเท่า
ดู อันนี้เอาอาวุธเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ โอ้บ่ได้ซื้อไว้รถไว้ล่างก่อนเนาะเทื่อพ่อโจรพ่อขโมย <laughs> พอได้อุ่นใจได้พี่น้องเลยเออ เออเพิ่นผ้าเพิ่นเอิ้นผ้าบ่นี่
Này này
ผ้าขอเนาะ
เออ
เอ่อตัดอันว่ากล้วย ระวังเหยียบเด้อล่ะเด้อ
Này
ตัดพื้น
này
ตัดง่ายเลยผ้านี่น่ะ
อืม
เออ
แม่น
พันง่าย
เออ
เพิ่นทางนี้น่ะเพิ่นถนัดเอาตัวนี้ตัด
ใส่เบิ่งอะเนาะ อืม
หรือว่าดึงมาเกี่ยวปั๊บโลดเนาะ
โดย <laughs> โอ้ได้อีกตัวบ่ครับเจ้า ได้หลายอยู่เนาะเออนี่เอามื่อใส่เด้อเอามื่อให้น้องน้ำมื่อให้อันอ้ายน้ำก็มีอ้ายเนาะ เออตัว ไปไปเสียพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ
สอบรถ
โดยโอ้เอาเบิดนั่นแหละเนาะ
เออ
ใจเด้อ
โดยขอบใจเด้อบ่เป็นหยังเนาะยินดียินดีพี่น้องเอ้ยเอาเมื่อ ตบสะก้อนเมื่อซักสะก้อนเด้อจังใส่
เออ
เออมันเป็นเสื้อมาจากพังไทยผู้พี่น้องเอ้ยอ่าเป็นเสื้อมือสองเนาะ เออเฮาก็ต้องซักใส่น้ำแล้วก็ตาก แดดสะก้อนขาเสื้อสะก้อน <laughs> เอองามงามงามมันมันยับแน่เนาะอ่ะมันอยู่ในถุง
เออ
เอองามอยู่ดอก ไปสวัสดีพี่น้องเอ้ย <laughs> ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงบ่
เออ
โอ
เด็กกันไหนนะ
เบรก้เอาเด้อเข้าเด้อ
เออ
เด็ก
เบรกเอาเข้ากะ
กันไหนนะ
อ่าเอ้ยเพิ่นลูกหลายเลยให้ สองสอบพี่น้องเอ้ย
หลายเนาะ
สิบกิโลเนาะ
ลูก
เอ้ยผู้เพิ่นมาน้ำ
คน
ผู้นี้ผู้นี้แม่นลูกบ่นี่น่ะ
ลังนะให้ หนึ่ง
เออ
เมน
อ
ลูกืและ
ม
หนึ่งสองนี่สาม สี่สี่คนลูกเรา
ให้ยายได้
เอ่อถามอายุบ่ฮู้เนาะ
เออ
โอ้โหจักคนเลย
บ่ฮู้
<laughs> บ่ฮู้อายุ
อันนี้บ่แม่นลูกบ่
อันนั้นหลาน
อันนี้หลาน
อืมมาหาหน่อไม้น้ำกัน
หลานบ่มีพ่อ
ตอนบ่มีพ่อไปไสน่ะ
เอ อ
ยอมเอียน
พ่อเราไปไส
พ่อพ่อปะแหละ
โอ
พ่อปะ
เอ้อ
แม่เพิ่นได้ซะ
พ่อกับแม่ปะกัน
แม่อยู่อยู่เฮือนแม่
อืม แม่อยู่เฮือนน่ะพ่อน่ะป้ากันแล้ว
ยัง เออ
เป็นลูกกำพร้าบัดนี้เนาะ
เออ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เละซะ
ได้อยู่แล้วปันให้เพิ่นน้ำเด้อเอ้ยเด้อ
เออ
เออปันให้เพิ่นน้ำเด้อส่งเสื้อเด้อ
เออขอบใจเด้อ
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยไปบัดนี้เนาะพากันเดินทางบัดนี้เออ เออระวังเด้อรถเด้อ
เละจอนไหนมา
ระวังรถ
สิออกน้องพ่อมาบัดนี้น่ะ
เออ
อองออกนอกน้ำ <laughs> โอ้มามามาเอาขึ้นขึ้นเออขึ้นหลังขึ้นหลัง อืมทางนั้น แต่เพิ่มเพิ่มมันภาระให้เพิ่นน้อยนึงพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังเนาะ เอ่อเพื่อความเอ่อนุ่งความใส่นี่แหละพี่น้องเอ้ยนักกระหาบหยาบ
เออ
บ่เข้าโรงเรียนบ่ครับ
ซอยกันดึง
บ่
บ่ได้เข้าโรงเรียนเลยบ่ลูกแต่ละคน
บ่บ่ได้เข้า
อ้าวบ่เข้าโรงเรียนนะก็อ่านบ่เป็นแล้ว
เฮ็ดให้แหละ
เฮ็ดแต่ให้แน่เนาะ
เออ
โอ้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
เจาะแน่
ไปซะ
ไปเนาะ
เดินทางบัดนี้
ขอบใจเด้อ
โดยไปเบรกเอาเบรกเอาแกเอาเด้อ
เออ
เออบ๊ายบายอยู่
บ๊ายบาย
เออสบายดีเนาะโอ้
ไปเดิน
ไปไปเบรกเมื่อบาดนี้
เออ
เล
<laughs> ระวังรถเด้อบังหาม
ย
เออ
รถได้nha รถได้
อืม เออผู้บลุงตุงต้วยบาดนี้พี่น้องเอ้ย ป๊าดโตเนาะเออแบก อันเข้าแบกเสื้อผ้าเนาะไปย่างรถเอ้ยเนาะเมื่อเมื่อเมื่อบายบายเด้อ สู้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 เออ <laughs> เออได้หลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ยได้ทั้งเสื้อได้ทั้งเข่าเนาะขนมอันนี้ โอ้ นี่ เออนี่ลูกเนาะ อันเอ้ยซื้อนี่ไหนก็ เจ้าซื้อนี่ไหน
อาบรถเมื่อยอัน
โอ้เพิ่นบ่เข้าใจพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ผัวบ่
นี่พอ เออ
โอ้สบายดีไอ้เนาะ เออแบกซอยเมียแน่เนาะ
ไป
เออไปไปเฮ็ดมาแต่ไสเกาะ
มาแต่ให้
มาแต่ทางให้
โดย
โอ้ทางให้จูดให้ได้ยามนี่เนาะ
เออ
ผู้เพิ่นบ่
ผู้ลังคนก็จูดแล้ว
เออ บางคนก็กำลังทางเนาะ
แม่น
อืม ยังบ่ได้กินข้าวได้มื้อนี้เนาะ เมื่อกินข้าวเที่ยงบ่นี่
แม่นแหละแล้วแต่เช้า
<laughs> ได้ไปซักเมื่อกินมื้อนี้
ยังบ่ได้หยัง
ยังบ่ได้หยังเลยโอ้ยโดยโดยพี่น้องเอ้ยไปซะเนาะสู้ๆได้อไอ้เด้อเอาข้าวมากินเนาะเออโอ้ลงมาแต่ภูพี่น้องเอ้ย
แม่น
เอ่อลมจ่อยจ้อยเนาะ แล้วอุ้มลูกอุ้มเต้าลงมาบ่ซั่นพี่น้องเอ้ยเอ่อมาพบมาพ้อแล้วก็แจกข้าวแล้วก็ส่งเสื้อพี่น้องเอ้ยเนาะให้เพิ่นเอ่อหมักแตง <laughs> ซื้อหมักแตงน้ำน้อง อ่าหน้าเพิ่นเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยเอ่อก็เลยติดรถไว้ย่านมันเหีบมันเหี่ยวซื่อๆเนาะ เอาเลยเอาให้เพิ่นเมื่อกินพี่น้องเอ้ยเออเอาเนาะ กะ สู้ๆพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้เนาะทุกวิชาชีพทุกอาชีพพี่น้องเอ้ยเออทุกอาชีพทุก อ่าขงเขตเนาะอ่ากะ เฮ็ดไปว่าซั่นพี่น้องเอ้ยบ่มีนาเนาะมีแต่ให้ อ่าได้แต่ปีละสิบ เอ่อปีละสิบสอบเจ็ดสอบเนาะมันลูกก็หลายบาดนี้พี่น้องเอ้ยเอ่อกินกับบ่พงบ่พอว่าซั่นเนาะ อ้าย โดยโดยโดยเอาอันนี้ก็พบพ้อกันอยู่ที่หมู่บ้านตำลวงว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็อยู่เมืองนองเด้อพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้หวนคืนเมื่อ ยังสิมุ่งหน้าขึ้นไปสู่บ้านพูนหมักมี่บ้านนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเออบ้านพูนหมักมี่ อ่าก็อยู่ไกลอยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอยู่พูเนาะยังไกลอ่าไปซอยครอบครัวครอบครัวหนึงพี่น้องเอ้ยบ่จันรับผิดชอบอยู่อยู่หั่นเนาะก็ซื้อเป็นข้าวเป็นน้ำเป็นเครื่องเป็นของนี่แหละให้เราพี่น้องเอ้ยเออเนาะเอาโอเคบัดนี้พี่น้องเอ้ยเดินทางต่อก่อนพบพ้อกันอีกคลิปหน้าเนาะว่าสิพบสิพ้อหยังแน่ไปเบิ่งไปชมนำกันเป็นกำลังใจให้บ่าวจันนี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะเอ่อ โดยขึ้นมากับสีลมๆแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเอาไปแล้วเด้อบัดนี้เนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ย สบายดีเนาะ โอ้ทางนี้กะ โอ้ เอาเอาบ่อันส่งเสื้อบ่เอาบ่มันหนักเนาะ <laughs> เออสู้ๆเด้อทางนั้นเนาะ